ນ້ຳແຫ້ງເນາະພຸ້ນ. ກະປູ <laughs> ສະວິງນຳ ສະວິງ ພຸ້ນລະສະວິງ ໄປແມ່ ໄປລັດນະ ໄປທາງໃດເລີຍ. ສຳບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ປ້າລຸງອາທຸກໆທ່ານເດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຈ່ອຍ ຊົນນະບົດລາວ. EP ນີ້ລຸຍເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ພຸ້ນ ດ້ານຫຼັງນ້ອງໆເພິ່ນໄປຫາຢູ່ຫາກິນ. ພາທ່ານຜູ້ຊົມປ່ຽນບັນຍາກາດກ່ອນ. ໂຢ ຜູ້ໃດນີ້ ຜູ້ໃດນີ້? ເອົາກ່ອນ ນ້ອງ ຫຍັງເກາະ?
ແກ້ວລາ.
ແກ້ວລາ ສະບາຍດີ FC ກ່ອນ.
ສະບາຍດີ.
ປາກ່ອນ ອັນນັ້ນ ມາພີ້ ມາພີ້ ອັນນັ້ນກະທຸງນະ. ສະບາຍດີ FC ກ່ອນ.
ສະບາຍດີ.
ກະປູລະເອີ້ນຫຍັງ? ກະປູລະເອີ້ນຫຍັງ? <laughs> ບໍ່ເຮົາຍຸງກັດ. ເອົາ ລຸຍໆ ພາມາຫາຢູ່ຫາກິນເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊ້ອນລົງແຕ່ພຸ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ ບ່າວຈ່ອຍລັດທາງພີ້. ໂຢ ໝາໃຜນີ້? ໝາເຂົາຫຼືໝານະ? ຕອນນັ້ນນ້ອງບຸນມາຢູ່ພຸ້ນເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ຄືການຫາຢູ່ຫາກິນຂອງເຂົາເຈົ້າເດີ. ບຸນມາ ສະບາຍດີ FC ກ່ອນ.
ສະບາຍດີ.
<laughs> ເອົາ ລຸຍໆໆ ອໍ ຕ້ອງລຸຍແທ້.
ເຫັນໄດ້ຫຍັງ?
ເອົາໂລດ ນັບແຕ່ຫອຍ ຫອຍກໍເອົາ ກະປູກໍເອົາ ຂວາງໜ້າເອົາໝົດມື້ນີ້. ຜັກກູດເດ້ ມີບໍ່?
ມີ.
ເດັດຜັກກູດກະ ວ່າເທີລຸຍແທ້ເນາະ. ມື້ນີ້ນ້ອງອັນບຸນມາພາຫາຢູ່ຫາກິນແດ່ເນາະ. ແມ່ນ. ໄປຊ່ອນດຸຢູ່ບໍ່? ໄປ ໄປ ໄປທາງພີ້ກ່ອນ.
ນ້ຳມັນແຫ້ງເລີຍ.
ນ້ຳແຫ້ງເນາະ ມັນຫອມໜ້ອຍໆເດ້. ຍຸງກໍຫຼາຍ. ໄຕ່ຂຶ້ນໄດ້ເນາະ?
ໄຕ່ໄດ້.
ໂອ້ໂຫ ລຸຍຂະໜາດ.
ปลาเฮาก็ลุยท่านผู้ชม มันอยากมื่นๆหน่อยนึง พูดนะ นั่นๆๆ
น้ำจะพาไป
เอาผู้ถือน่ะคือไปก่อนแล้วเนาะ ต้องถอดเกิบมันจัง
บ่ได้
ค่อยๆ ค่อยหาไปเรื่อย บ่าวจ่อยมาลัดเพิ่นอยู่ทางหน้าเลยท่านผู้ชม ห้องห้วย บ่ได้เป็นห้วยคือห้วยน้อง บ้านน้องใจเด้อท่านผู้ชม ได้บ่
ได้กะปู
เพิ่นต้องขวัดเคลียร์ตามนี้แหละ ต้องตามมันซอกๆ เอาคือบ่ลงทางนี้ เป็นใด
บ่เป็นซ้อน
บ่เป็นซ้อน เอาแล้ว <laughs> น้ำแห้งซ้อนบ่เป็นบ่เพิ่นว่า มา มา มาเอากะปู โอ้ หลายเด้อกะปูเนาะ ยับลงแหน่ผู้ <laughs> ยับลงมาใกล้ๆกันแหละ เออ
ปลาใหญ่
ฮะ มีบ่ปลา
บ่มีหรอก
มีแต่กะปูหอยไปนี่แหละเนาะ แถวนี้เขาซอด เขามักซอดแถวนี้ท่านผู้ชม มันอยากดับเนี่ย ปูปลาหน้าน้ำเนี่ยดับเมิด แต่ก่อน โอ้ย ความอุดมสมบูรณ์ ไล่ 10 ปีขึ้นหลังท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เครื่องซอดปลาอยากหลาย ปัจเจ้าหน้าที่เฮาก็บ่ได้ค่อยอันพบพ้อเด้ บ่ได้เคร่งครัดแล้วบ่ได้เด้ท่านผู้ชม น้ำแห้งเนาะพุ่นน่ะ กระปู เบิ่งได้ถือกระปูไปหมดซะได้ มีบ่ ใส่เบิ่งกระปู เทไป ครบ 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 หลายแต่กระปูนี่ ตามหอมมานี่แหละ มากิน มาสุมเจ้าบ่ มันก็มานำเนาะ บ่มาน บาดรอบนี้ มันก็ซ่อนแต่ละบาทแต่ละบาท ฝนตกใหม่ๆ เด้ท่านผู้ชม น้ำแห้ง อันนี้ก็ต้นบอน <laughs> ยังกระปูบ่
ได้
ได้อีกแล้วกระปูหนึ่งโต เพิ่นว่า เวลาได้ฮ้องไหม ดีใจไหม เย้ ได้กระปูแล้วนะ ได้อาหารแลงแล้ว ป่นกระปูห้วย เอาผู้เอื้อยบ่ลงเลยบัดนี้ มื้อนี้ตามติดวิถีชีวิตของน้องบุญมา พาหาอยู่หากิน น้ำแห้งขนาดนั้น เอาจิบเด้เนาะ จั่งใด ขึ้นบ่ มา มาสวิง อ้าว มา มือ เราเหยียบขี้ตมแล้ว <laughs> สวิงนำสวิง ພຸ້ນລະສະວິງ ໄປແມ່ ໄປລັດນະ ໄປທາງໃດເລີຍ? ມັນຊິລົງໃສລະສະວິງນີ້? ພີ້ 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 ຄາຢູ່ແລ້ວນະ ລົງໄປເອົານະ ໂດດເລີຍ. ໂອ້ ນ້ຳໄຫຼແຮງ. ນ້ຳມັນ ຮ່ອງມັນເລິກ. ໂອ້ ໝານເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂຶ້ນໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ໄດ້ວ່າສະວິງ
ໄດ້ແລ້ວ ສະວິງຢູ່ເທິງແລ້ວ. ໂອ້
ມັນໂຕອ້ວນ ເບິ່ງກັນລະ ໂຕອ້ວນຄືໂຕຈ່ອຍ.
ຜູ້ອ້ວນນະບໍ່ລົງເນາະ. ເອົາ ຖື. ນ້ຳແຮງ ນ້ຳແຮງ ນ້ຳຊ່ຽວເພິ່ນວ່າ. ເກັບຜັກກູດອີກ. ນີ້ ນີ້ ຕໍ່ໜ້ານີ້ ໜ້າຕຸ້ຍໆນີ້. ວ່າແຕ່ຂວາງໜ້າເອົາໝົດໂລດ ແນວຫາກິນນະ ເຮົາມາຫາກິນນະ ບໍ່ໃຫ້ເລືອກ ຫອຍກໍເອົາ. ໂອ້ຍ ບຸນມາເຕັມກຳເລີຍ. ຫອຍມີບໍ່ຫອຍ? ນ້ຳບໍ່ແຮງມື້ນີ້ຊ່ອນງ່າຍຢູ່ດອກ ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍເຮົາກໍໄດ້ນ້ຳ ໄດ້ນຳນ້ຳແຮງຫັ້ນແຫຼະ ປານະ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກີບບູດ ເກີບບູດມາ. ຕຸ້ຍແຮງຄັກຂະໜາດຜັກກູດນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເບິ່ງກໍກອບເລີຍ ຫັກກອບປັບໂລດ.
ลงพุ่นละ บ่าวจ่อยก็ต้องได้ลุยนำแหละ แม่นฮังแตนบ่ โอ้แม่เจ้า เรือเราผ่าฮังแตนมาเว้ย รังแตน รังแตน เกือบแล้ว งามอยู่เด้ผักกูดเท่านี้ก็ เฮาส่อนตามห้วยตามฮ่อง มันบ่คือห้วยคือบ้านหนองใจ ห้วยบ้านหนองใจมันจะงาม เป็นธรรมชาติ นี่แถวนี้ แถวหกนี่ ย่านบ่ ขึ้นมาแถวนี้คือบ่ได้เนาะ น้ำมันใหญ่บ่ มันกว้างเนาะ แถวนั้นมันหอมๆ น้ำไหลแฮงๆ แล้วมันได้ปลาเด้ มาแถวนี้น้องเพิ่นบ่ได้เลยท่านผู้ชม พวกกระบอกกระปูคือบ่เห็น เห็นหน่อไม้ก็หักเมือต้มกินเด้อ ผักกูด นี่แหละหาอยู่หากินเนาะ
แม่น
ผู้เอื้อยบ่ได้สอนเลย ผู้เอื้อย ผู้เอื้อยเป็นหยังคือบ่สอน
แล้วว่าน้ำแห้ง สอนบ่ได้
นี่น้ำอยู่โตเลย อยู่หั่นมันน้ำมันไหลลง เห็นบ่กระปู หอยบ่
หอย
มาพี่หอย
แถวนี้มันจะบ่เห็นกระปู
เออ มันต้องน้ำไหลแฮงๆ เนาะ เอามาพริกอันหอย เออ มีหอย มีผักกูด เอา สู้ๆ น้องบุญมาพาหาอยู่หากินมื้อนี้ ให้ FC ได้เบิ่งอีกมุมหนึ่งของน้องเพิ่นเนาะ ว่าน้องเพิ่นสู้ชีวิตส่ำใด นอกจากไปล้างถ้วยล้างจานรับจ้างแล้วก็ กลับมาแล้วหาอยู่หากินอีก ເອົາ ນີ້ຄັບ <laughs> ຜູ້ນີ້ໄດ້ແຕ່ຖືໃຫ້ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ເປັນໃດເກາະ ຄືບໍ່ລົງສອນ? ເປັນໃດ?
ຄັນ.
ເອົາ ຄັນ. <laughs> ນ້ຳມັນຄັນບໍ່? ມັນກໍຄັນແຫຼະ ເຮົາສອນຕາມຫ້ວຍຕາມຮ່ອງ. ເອົາ ຝົນຕົກແລ້ວຄັບ. ໂຢ ຢືນຊື່ໆຍັງຢາກລົ້ມເລີຍ. ວ່າຍຸງກໍຫຼາຍເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
<laughs> ຍຸງກໍຫຼາຍເລີຍ. ເກັບຜັກຕໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂຶ້ນແຕ່ສອນມາເກັບຜັກອີກ. ໃບບອນບໍ່ ໃບຫຍັງບຸ ຄືໃຫຍ່ແທ້. ນ້ອງເພິ່ນວ່າກັບໄດ້ບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄືວ່າເຮົາສອນແຕ່ພຸ້ນ ລັດແຕ່ພຸ້ນ ລັດແຕ່ພຸ້ນມາທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ຮອດປ່າຢາງພາລາເຂົາເຈົ້າແລ້ວ. ທາງນັ້ນນະເປັນຫ້ວຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນໄຫຼຕັດໃສ່ນ້ຳເຊໂປນທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ນ້ອງສອນຂຶ້ນໄປ ບ່າວຈ່ອຍລົງມາລັດຢູ່ທາງນີ້ ແລະຂຶ້ນມາຮອດນີ້ແລ້ວມັນສວນຢາງພາລາເຂົາ ກໍຊິຂຶ້ນແລ້ວ. ຕໍ່ໄປນ້ຳຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ສອນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ເນາະ. ທາງນີ້ວ່າຄັນແຫຼະ <laughs> ຍຸງກໍກັດ. ອ້າວ ເບິ່ງ ຈັບກ່ອນ ເຮົາປືດເບິ່ງດູ ໄດ້ແບບໃດ ໄດ້ຫຼາຍປະມານໃດ?
ກະປູ.
ຈັບຜັກອອກເລີຍ ຜູ້ໜຶ່ງຈັບຜັກອອກ. ນີ້ກໍອີກມຸມໜຶ່ງຂອງນ້ອງເພິ່ນ ເຮົານຳສະເໜີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ແຕ່ວ່າເກັ່ງເດ້ ຫາກິນເນາະ ບຸນມານີ້. ກໍປູ ກະປູຫຼາຍເນາະ. ກະປູນີ້ເຮົາຊິເມືອເຮັດແນວໃດກິນ?
ກິນ.
ເຮັດແນວໃດກິນ? ຕ້ອງປົ່ນເອົາ ມັນຈັ່ງແຊບເດີ.
ໂດຍ.
ມັນຈັ່ງສະອາດ ເຮົາບໍ່ກິນດິບອັນນີ້ເດ້. ປົ່ນເອົາ ເມືອປົ່ນເອົາ. ບາດນີ້ຍ່າງເມືອທາງໃດບາດນີ້?
ທາງນີ້ ທາງພຸ້ນ.
ເອົາ ທາງໃດທາງພຸ້ນ ຜູ້ໜຶ່ງທາງໜຶ່ງ ຜູ້ໜຶ່ງທາງໜຶ່ງ ຄືວ່າ ກັບທາງນີ້ບໍ່?
ທາງນີ້.
ຍ່າງນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ໄປທາງນັ້ນ.
ໄປຂົວຢູ່ຫັ້ນເນາະ ໄປພຸ້ນເນາະ. ແມ່ນ. ໄປ ອ້າຍກໍຊິເມືອທາງພຸ້ນເລີຍ ມາເບິ່ງເພິ່ນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກ່ອນເນາະ. ຍ່າງເມືອ. ດຽວກໍ ອັນນີ້ຍັງຢູ່ໃນສວນເຂົາ ສວນຢາງພາລາ. ນີ້ ຕອນນີ້ກຳລັງພາກັນຍ່າງ ສາຍນ້ຳເຊໂປນເດ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ສາຍນ້ຳເຊໂປນໄຫຼລົງສົມທົບສູ່ສາຍນ້ຳບັງຫຽງ ລົງສູ່ສົມທົບສູ່ແມ່ນ້ຳໂຂງພຸ້ນແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ສາຍນ້ຳນີ້ໄຫຼມາແຕ່ຫວຽດນາມເນາະ ເຊໂປນ ທີ່ເຂົາເອີ້ນເຊໂປນ ອັນນີ້ລະ ເຊໂປນຢູ່ຫັ້ນລະ.
ພຸ້ນ ຝົນຕົກ ຕົກຄັກຕົກແນ່. ໂອ້ ຍ່າງໄວເດ້ຊຸມນ້ອງເພິ່ນ ຟ້າວເມືອເຮັດກິນອີກເພິ່ນວ່າ ອາບນ້ຳອາບໃນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນອີກບາດນີ້. ນ້ອງບຸນມາຖ້າແດ່. ໂອ້ ຍ່າງໄວອີ່ຫຼີ. ປົກກະຕິໄປຫາກິນມື້ນີ້ດຸຄືກັນ?
ດຸ.
ໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ມື້ໃດບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກປະຈຳແລ້ວ ໄດ້ໄປຫາຢູ່ຫາກິນມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ຄັນໜໍ່ໄມ້ເດ້ ຫາທາງໃດໜໍ່ໄມ້?
ຫາທາງນັ້ນເດ້.
ຝັ່ງນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ນີ້ກໍພໍຈະໄດ້ກະປູໄດ້ບໍ່ຖ້ວຍໜຶ່ງທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເພິ່ນມີແຕ່ແນະນຳໃຫ້ເພິ່ນປົ່ນກິນແຫຼະ ແກງກິນ ໃສ່ຜັກກູດກໍແຊບເດ້. ນີ້ຍ່າງຜ່ານສວນເຂົາເຈົ້າ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວບໍ່ເຮືອນເຈົ້າ?
ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ.
ໃກ້ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ຜູ້ນີ້ແຫຼະແຕ້ມອ່ອນເລີຍມື້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເດີ <laughs> ບໍ່ ເປັນເອື້ອຍຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ແບບບໍ່ວ່ອງບໍ່ໄວຫັ້ນນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ໄດ້ປະມານໜຶ່ງເພິ່ນວ່າ. ນີ້ແຫຼະການຫາຢູ່ຫາກິນ ຄວາມສູ້ຊີວິດເນາະ ຫາກິນຄືໄກ່ເຂ່ຍເພິ່ນວ່າທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ທາງບ່າວຈ່ອຍນີ້ກໍພະຍາຍາມນຳສະເໜີໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນອີກມຸມໜຶ່ງເນາະ. ອັນນີ້ກໍລຸຍເດ້ ປຽກເບິດທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ປຽກເບິດເລີຍ. ບ່າວຈ່ອຍກໍຄັນພ້ອມ ນ້ຳນີ້ມັນຄັນພ້ອມ ແຕ່ກໍຢາກໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນນຳກັນເນາະ ການຫາຢູ່ຫາກິນ ການສູ້ຊີວິດຂອງນ້ອງໆເຂົາ. ບໍ່ໄດ້ແມ່ນແບບວ່າເຮົາຈັດສາກຂຶ້ນມາ ເກືອບລົ້ມ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາຈັດສາກຂຶ້ນມາບໍ່ ແມ່ນຫຍັງ ບໍ່ແມ່ນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ນີ້ຄືເລື່ອງຈິງ ຊີວິດຈິງ ວິຖີຊີວິດເນາະ. ຄັນເວົ້າອີກແບບໜຶ່ງວ່າ ຄົນຄົນຄົນພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາກະເນາະ ເຮົາພະຍາຍາມນຳສະເໜີແບບນັ້ນແຫຼະ ແລະກໍຈະເປັນແບບນັ້ນ ພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ເປັນແບບນັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ແລະໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຈ່ອຍເດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. EP ໜ້າມາຕິດຕາມ ເພິ່ນຊິເຮັດກິນເດ້ບັດນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເພິ່ນຊິເຮັດກິນແຊບປານໃດ ແບບໃດເນາະ ປານໃດທ່ານຜູ້ຊົມ ລໍຕິດຕາມເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ສຳລັບ EP ນີ້ຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ. ໂອ້.